ไวยิ่งกว่าความเร็วแสงซะอีกเมื่อแต้วณฐพรเตมีรักษ์นางเอกซุปตาชื่อดังลุกขึ้นมาโชว์สเต็ปแบบจัดเต็มกับเพลง LALISA ของศิลปินสาวลิซ่าลลิษามโนบาลหรือลิซ่าBLACKPINKโดยคลิปวิดีโอดังกล่าวได้ถูกโพสต์ลงบนอินสตาแกรมซึ่งเผยให้เห็นลีลาการแดนขั้นเทพของแต้วณฐพรแบบเต็มตาอีกทั้งจังหวะท่วงท่าก็ยังเป๊ะปังเอามากๆ จนบรรดาแฟนคลับและเพื่อนพ้องคนดัง มัดหมี่พิมพ์ดาว จันจิจันจิรา มิวนิษฐา เต้ยจรินพร มากกี้ราศีต้องเข้ามาสาดคอมเมนต์อึ้งทึ่งว้าวเพราะความสามารถในการแกะท่าของเจ้าตัวรัวๆเลยทีเดียว แต่ทว่านอกเหนือไปจากคอมเมนต์ชื่นชมที่ถูกส่งเข้ามาอย่างล้นหลาม ก็ยังแอบมีดราม่าเบาๆเกิดขึ้น เมื่อมีชาวเน็ตเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ท่าทางการเต้นของแต้วณฐพรในทำนองว่าดูแล้วเหมือนตัวตลกอะ ซึ่งก็ทำให้แฟนคลับรวมถึงชาวเน็ตคนอื่นๆเข้ามาแสดงความเห็นโต้ตอบกันอย่างเผ็ดร้อน